สเตสเตผมจะเริ่มสุ่มกาชา ฝากกด sub กดไลค์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับกับทุกคนวันนี้ ก็เที่ยงคืนสี่นาทีนะ มีตู้ของโกคุเดระ มา รับก่อน อ่าโบนัสกาชานี้ มาดูกันว่าสุ่มได้กล่องอะไร อ้าว ไม่มีกล่องของ สิบปีนะ ถ้าสุ่มปุ๊บสามร้อยครั้งก็จะได้ตัว อืม มา ก็ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เรามาสุ่มโกคุเดระกัน แล้วก็ขอดูก่อนว่า มีตัวใหม่ไหม ไม่มี ก็มีแค่โกคุเดระนะ ผมจะขอสุ่มอันบนนะ เพราะผมอยากได้จุติกับ อ่าเบียคุรัน แล้วก็ ซึนะโยชิ ไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราเอาสุ่มกันเลยดีกว่าครับ ไปแบบรัวๆเลยนะ เรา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  อ่าแกมมามาแล้ว ครั้งที่สอง เรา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  โอเคเกลือ ที่สาม อ่าได้แกมมาอีกแล้วโอเค เกลือถือว่าเกลือแล้วกันรับไปแล้วอ่าในนี้ถ้ารับไปแล้วผมว่าผมควรเลือก สันตัดดีกว่า อ่าอ๋อรับแล้วเลือกไม่ได้แล้วเหรอโอเคไม่เป็นไร ไปเรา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  รัวไป ออกเกลือ เรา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  ตอนนี้ไหลแล้วอ่ะ <laughs> โอเค อ่าต้องมีสองร้อยแปดสิบนะโอเคไปต่อ เกลือ ไป ต่อ ไม่มีตัวใหม่เลยอ่ะ อ่าเกลือไปต่อ อ่าได้ซึนะโยชิมาแล้วหนึ่งตัว ไปต่อ เมื่อกี้การันตีหรือเปล่าไม่ได้ดูนะ โอเคเกลือ อ่าเจ็ดร้อยสิบละ เกลือไปต่อ อ่าซันซัตสิบปีแต่ก็ไม่ได้ปั้นนะไม่เป็นไร แต่ก็มีถ้ามีเยอะก็อาจจะปั้นอ่าสวยงาม โอเคไปต่อจะได้รีวิวให้ทุกคนดู เกลือไปต่อ เรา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  ฮิบลีขอฮิบลีสองใบดิ <laughs> ฮิบลีไม่ออกเลยออกแต่ซึนะโยชิ ผิดตู้ ค่ากดผิดตัวหรือเปล่านี่ ไม่ใช่แล้วนะฮัลโหลซึนะออกรัวๆเลย ไม่ใช่ละเกลือ ไม่ จะเล่นอย่างนี้ข้าไม่ได้นะ ไอ้เกลือโอจุติดีอย่างเงี้ย โหคงไม่ได้จุติแล้วสงสัย เหลือสองร้อยสิบอ้าวเบลคุณรัน ดีใจไหมเนี่ยต้องการฮิบลี โอ้สองร้อยแปดสิบแล้วฮิบลีไม่ออกเลยอะ โอ้โห เกลือ โอ้โห เกลือ <laughs> ฮิบรีไม่ออกเลย สงสัยต้องรอสุ่มแบบเลทฮิบรีหรือเปล่า โอ้โห สุ่มจะสองร้อยแปดสิบแล้วฮิบรีไม่ออกเลยอะ เจ้าลืมอะไรให้ข้าปะเนี่ย ฮิบรีนะ ยกเลิก เดี๋ยวเดี๋ยวกดเผื่อบั๊ก <laughs> มันบั๊กแน่ๆเลย โอเค สุ่ม ใกล้ละ โอ้โห เกลือ อีกสาม อีกสามครั้งใช่ไหม อ้า เกลือ อ้า สุนายุชิ โอเค จุติได้ละ เอ้ย ไม่ใช่ อะไรนะ เฮ้ย ถ้าได้บ่อยขนาดนี้ก็ขึ้นห้าดาวนะ
俺は一人じゃない。
อ้าว ยังเหรอ
みんなが楽しい日常に戻れるために。
ขาดอีก โอเคไป สุ่มต่อ
俺は絶対勝つ。
รอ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  ครั้งสุดท้าย โอเค เกลือก็คือเกลือนะ <laughs> สรุปแล้วก็คือเกลือ รับ อ่า ได้แล้ว โกคุเดระ อืม โอเค ได้โกคุเดระแหละ ทีนี้ก็ เอ้า พลังงานตัน เดี๋ยวรับอีก กลัมเลย ไม่เป็นไร แต่ก็ยังขึ้นห้าดาวซึนะโยชิไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้จุติบรีด้วยนะ ในเมื่อเราได้โกคุเดระแล้ว เราก็มาดูกันว่า
あんな奴と一緒に戦うつもりはねえ。
อ่า skill มีอะไรบ้าง skill แรก หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระเบิดดอกไม้ไฟกรงเล็บมังกร เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า กระสุนบรรจุ หกร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รังสีทำลาย สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อย แรงปะ สองพันสี่ร้อย เหรอ เอ้ย แรงดิ หรือว่าตัวนี้ธรรมดา ถ้าเทียบกับเกงกิจิ อ๋อ ถือว่ามาตรฐานนะ โอเค ต่อไปที่จะดูก็ อ่ะ ทุกๆดาว โอ้โห แต่ละอัน นี่นะ โบนัสเอฟเฟกต์ วายุ พิรุณ อรุณ เพิ่มขึ้น คือเหมือนโบนัสรายวัน เอฟเฟกต์ธาตุพายุ อ๋อ เอฟเฟกต์ที่ลงดันอันนั้นปะ ดันใหม่ปะ เมื่อเปลี่ยนระเบิด จะไม่สูญเสียเอฟเฟกต์นั้นทันที อืม ยังไม่ค่อยได้เล่นตัวนะ ไม่ค่อยเข้าใจว่ามันคืออะไร โบนัสเอฟเฟกต์ธาตุวายุ อัศนีเพิ่มขึ้น อ๋อ ก็คือเหมือนเอาไปเข้าร่วมทีมแล้วได้พลังเพิ่มขึ้นใช่ไหม พลังโจมตีเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ย เมื่อเปลี่ยนระเบิดจะไม่สูญเสียเอฟเฟกต์ทันที อ่ะ มาดูแหวนนะ แหวน skill สามจะเปลี่ยนระเบิดวายุ อ่า <laughs> อันนี้ อันนี้นะ อ่า skill สามเมื่อเปลี่ยนระเบิดอรุณระเบิด เดี๋ยวนะ ระเบิดอรุณ คือมันเปลี่ยนเป็นระเบิดได้ธาตุต่างๆเลยเหรอ เนี่ย อ่ะ ลองอ่านกันเองแล้วกัน มันงงๆไง ก็คือเหมือนเราเอาระเบิดเปลี่ยนธาตุป่ะ ต่อไป อันนี้เป็นวิจัยพลังงาน จะเมื่อใช้ skill สองขณะธาตุพิรุณ เราเป็นการบล็อก คือลูกเล่นเยอะมากเลยนะ <laughs> ผมไม่รู้จะอธิบายไหมมันเยอะอะก็ลองอ่านตามนี้ดูนะ โอเค แล้วก็อันนี้เผื่อใครอยากหาข้อมูลไง ก่อนจะเล่นเองนะ เมื่อระเบิดธาตุจะหายไป คุณจะไม่เข้าสถานะธาตุ ไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ มันเป็นเอฟเฟกต์ใหม่เหรอ เดี๋ยวไปลองนะ
俺は絶対じゅう代目を安全な過去に戻す。
จุติ ยังไม่มา โอเค
俺の目指す今後でいくつもの右腕は
เรื่องการ์ดนะ เขาแนะนำเป็น
ボスと共に笑い、
อ่า การ์ดฮิต
そのために生き抜く男です。
การ์ดฮิตแมนนะ ปลายเลย critical โอเค ไปลอง เอาละ ในเมื่อเราได้ตัวมาแล้ว เราก็มาลองกับด่านเต่ากัน โอเค เริ่มจากตีธรรมดานะ ปึ๊บ อ๋อ ขว้างไปนู่น ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ขว้างไปนู่น อ๋อ เท่เท่ เฮ้ย อย่างเท่ ระยะไกลนะ โอ้ ค่าบล็อกเยอะได้เปรียบเลยตัวนี้ อ่า ดูเล่นเยอะ มันมี combo หรือเปล่าไม่รู้นะ อืม อะไรเนี่ย <laughs> คืออะไรอะตีบนหัวไม่รู้ น้ำเรนเจอร์นี่ อ่า โอเค
手加減はしねえぞ。
อ๋อ เอาไปอยู่มือมันแหละ
どこ行くんだよ。
เออ โอเค ก็เป็นระยะไกลคล้ายๆซันซัดนะ ก็ใครจะปั้นผมว่า มันเหมือนเอาไว้แบบลงบทพิเศษอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ ก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดซับกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม บาย ไว้เจอตัวใหม่และสุ่มใหม่อีก โอเค ไป